สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสาม เดือนมีนาคมปี หกเจ็ด นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของปืนสวมทะเบียน นะฮะเมื่อตอนเช้าเนี่ยผมลงคลิปนะครับ เจ้าปืนกระบอกนี้ไป เป็นปืนหักลำไทยประดิษฐ์ นะครับปืนปลอดภัยนะ นะครับ นี่ ก็เกรงนะครับว่า บางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าปืนกระบอกเนี่ยมันคือปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ได้ผิดระเบียบหรือว่าผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะเจ้าปืนกระบอกนี้นะครับจะมีทะเบียนป สี่ คุม นะอันเนี้ย คุมเอาไว้นะก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับถึงปืนที่อาจจะได้รับการขนานนามว่าปืนสวมทะเบียนเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับในคลิปนี้ก็จะเล่าให้ฟัง นะอ่ะเริ่มต้นนะครับในเรื่องของปืนสวมทะเบียนเนี่ย อ่ามันก็จะเป็นนโยบายนะครับของทางภาครัฐ ซึ่ง อ่าก็จะเรียกว่าการนิรโทษกรรมอาวุธปืนเถื่อนปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้นำมาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็มีหลายช่วงนะจำได้ว่าประมาณสัก สี่ห้า ช่วงนะครับแต่ว่าที่ได้รับความนิยมสูงสุดแล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะที่ว่าขึ้นทะเบียนกันเยอะๆมากๆนะครับก็คือช่วงของปี สองห้าหนึ่งแปด นะไล่ยาวไปนะครับจนกระทั่งถึง หนึ่งเก้า เหมือนปืนกระบอกนี้นะครับไอ้เจ้าปืนไทยนะหักลำกระบอกนี้ขนาด สิบสอง เกจนะถ้าเผื่อว่าไปดูตามใบป สี่ เดิมนะครับอันนี้คือฉบับป สี่ เดิมของปืนกระบอกนี้นะ ก็จะได้รับอนุญาตนะครับอยู่วันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะจังหวัดพิษณุโลก นะครับอันนี้คือใบอนุญาตเดิมๆเลยนะสองห้าหนึ่งเก้านะครับในส่วนของเลขทะเบียนปืนนะครับก็คือพรย่อมาจากคำว่าพิษณุโลกนะสี่ทับแล้วก็เลขอีกนะครับห้าตัว นะเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับช่วง สองห้าหนึ่งแปด เนี่ยเป็นช่วงที่ปืนเนี่ยถูกนำมาขึ้นทะเบียนเยอะมาก ไม่รู้ว่ากี่พันกระบอกนะครับแต่ผมคิดว่าเยอะนะครับมันมีทั้งที่ถูกต้องตรงตามกฎเป๊ะๆนะครับปืนหนึ่งกระบอกต่อการขึ้นทะเบียนหนึ่งครั้งนะแต่มันก็จะมีหลุดแล้วก็เล็ดลอดนะครับอีกจำนวนหนึ่งนะที่บอกว่าปืนสวมทะเบียนนะกระบอกเดียวนะครับสมมติว่าเป็นปืนกระบอกนี้นะเป็นตัวต้นแบบเลย นะครับเอาขึ้นทะเบียนที่อำเภอนะครับตามท้องที่แต่ละจังหวัดนะเสร็จปุ๊บก็จะมีการตอกเลขทะเบียนนะครับซึ่งกระบอกนี้จะอยู่ที่ตรงนี้ จะมีเลขของเขาอยู่นะครับอันนี้นะเสร็จปุ๊บก็จะได้ป สี่ มาคู่ตัวปืนหนึ่งฉบับนะจบไปนะครับรอบหนึ่ง ต่อมานะครับอีกรอบหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อตรงนะครับก็เอาปืนกระบอกเดิมเนี่ยไปทำการตะไบ นะตะไบลบเลขออกนะครับแล้วก็อาจจะแต่งผิวรมดำใหม่เอาให้เนียนตานะจากนั้นปืนเนี่ยมันก็จะไม่มีเลขใดๆนะครับโล้นๆเลยก็เอาไปขึ้นทะเบียนนะครับอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สองนะเลขตัวนี้ก็จะเปลี่ยน นะครับก็จะเปลี่ยนไปเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเอกสารฉบับที่สองนะครับคู่กับปืนกระบอกนี้ นะจากนั้นนะครับตัวปืนนี้ก็ถูกหมุนเวียนสับไปแสดงว่าไอ้เจ้าใบป สี่นะครับตั้งแต่ใบที่สองของปืนกระบอกเดิมเนี่ยจะไม่มีตัวปืนแล้วเพราะตัวปืนเนี่ยถูกเปลี่ยนเลขไปเรื่อยๆนะจะไม่มีตัวปืนนะครับเหลือแต่ตัวใบเปล่าๆนะที่มีเลขกำกับอยู่นะครับเอาใบนี้ไปทำอะไรนะครับก็จะมีการเรียกว่าจำหน่าย นะใช้คำว่าเอาไปปล่อยต่อนะครับจำหน่ายนะถือครองเอาไว้นะครับสำหรับใบป สี่เปล่าๆนะแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะเป็นคนจัดหาเรื่องของอาวุธปืนนะครับสมมติว่าไปเจอปืนที่มีรุ่นนะครับใกล้เคียงนะสมมติว่ากระบอกนี้นะครับเป็นปืนอีกกระบอกหนึ่งนะขนาดเดียวกับใบป สี่ที่ระบุไว้ นะครับเสร็จก็เอากระบอกนี้ไปทำการตอกเลขทะเบียนให้มันตรงกับเลขที่ขอเอาไว้นะครับกับฉบับป สี่อันนี้นะเลขตรงกัน ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นปืนสวมทะเบียนทันทีนะปืนกระบอกนี้นะครับขั้นตอนเป็นอย่างนั้นนิยมมากนะครับในสมัยก่อน ก็ต้องแจ้งนะครับว่าเป็นที่นิยมในสมัยก่อนแต่ถ้าถามว่าสมัยนี้ การเอาปืนไปสวมทะเบียนเนี่ยทำได้ไหมคำตอบคือทำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถทำได้นะครับเนื่องจากวิวัฒนาการในการตรวจสอบอาวุธปืน นะตรวจถึงระดับอะตอมเลย นะครับถ้าเผื่อว่ามีการตกแต่งนะครับเรื่องของเลขต่างๆเนี่ยโอ้โหโดน นะโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับไม่รอดนะเพราะนั้นอย่าหาทำนะครับอย่าหาทำใครที่มีใบป สี่นะครับแบบนี้ เอาไว้นะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือเก็บเอาไว้ดูเป็นที่ระลึกเท่านั้นแต่อย่าคิดไปหาตัวปืนเนี่ยเอาเลขมาใส่นะอันนี้ก็เคสหนึ่งนะครับมีตัวใบป สี่แล้วก็หาตัวปืนเนี่ยเอาเลขมาสวมใส่ลองคิดดูเล่นๆนะครับถ้าสมมติว่าวันดีคืนดีเนี่ยมีเหตุจะต้องใช้อาวุธปืนกระบอกนั้น ในการที่ยิงต่อสู้กับคนร้าย สมมติว่ามันคือปืนที่สวมทะเบียนมาแล้วก็มีเหตุนะครับว่าโจรขึ้นบ้านเจ้าของบ้านก็ บรรจุลูกรอเลยนะครับใส่เข้าไปปุ๊บ นะ ถึงจังหวะโจรตัวจริงๆนะครับก็ต้องเหนี่ยวไกเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของเราเองนะครับลั่นออกไป ปูมนะ ปึ๊บ เสร็จนะก็เรียบร้อยเลยครับเกิดเป็นคดีความขึ้นมา เจ้าหน้าที่ท่านท่านก็จะตรวจสอบนะครับทันทีว่าปืนกระบอกนี้ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ไอ้เจ้าจังหวะการตรวจสอบนี่แหละเจ้าของปืนก็ร้อนๆหนาวๆนะครับเพราะว่า อาจจะถูกตรวจพบนะครับว่ามันคือปืนที่มีการต่อขึ้นมาใหม่ นะก็เป็นไปได้นะครับนี่เคสหนึ่งก็ต้องคิดให้ดีนะระมัดระวังนะครับคนที่จะทำนะครับในปืนสวมทะเบียนนะจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีให้พึงระลึกว่ามันมีความเสี่ยงแล้วก็ผิดกฎหมายนะเพราะนั้นอย่าหาทำ นะอย่าหาทำ แล้วก็จะมีนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะอันนี้รับจ้างทำป สี่ เออ มันก็มีนะครับเพิ่งออกข่าวมาประมาณสัก สี่ห้า เดือนถ้าเผื่อว่าย้อนกลับไปดูนะเป็น วัยรุ่นนะครับคนหนึ่ง เรียกว่าปลอมแปลงเอกสารทางราชการปลอมใบป สี่ นะเหมือนเด๊ะๆนะครับเขาบอกว่าจับผิดแทบไม่ได้เลยอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเป็นการสวมทะเบียนนะครับก็คือทำป สี่ ปลอมขึ้นมานะแล้วก็เอาปืนเถื่อนเนี่ยเอามาแมทให้มันตรงกันนะ สรุปแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็อย่าหาทำถ้ามันมีนะอยู่ที่บ้าน ถ้าเผื่อว่าเป็นป สี่ เนี่ยก็โอเคยังพอทุเรานะครับเก็บเอาไว้แบบนั้นอย่าทำอะไรนะหรือจะทำอะไรทิ้งไปก็ได้นะครับถ้าไม่เสียดายนะครับแต่ถ้าเผื่อว่ามีตัวปืนที่ไม่มีทะเบียน นะแบบนี้ ตอบยากนะครับว่าจะทำอย่างไรกับตัวปืนนั้นเพราะว่ามันผิดกฎหมาย นะครับมันผิดกฎหมายเต็มๆจะปฏิเสธอะไรอย่างไรไม่ได้เลยนะครับก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับว่าจะจัดการกับปืนกระบอกนั้นเนี่ยอย่างไร นะคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับประมาณนี้นะ เมื่อเช้าลงไปก็กังวลนะครับกลัวว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยจะมองว่าปืนกระบอกเนี่ยมันคือปืนที่ไม่มีทะเบียนปืนเถื่อนปืนสวมทะเบียนต่างๆนานานะครับถ้าปืนสวมทะเบียนจะออกป สี่ ไม่ได้เขาจะเช็คกันในระบบ นะว่ามันมีอยู่ในระบบไหมปรากฏว่า กระบอกนี้นะครับโอนเรียบร้อยนะครับ ออกใบอนุญาตให้เมื่อวันที่สิบสิงหา สองห้าหกห้า นะเนี่ยตามใบป สี่ ผมนะครับ สิบสิงหาสองห้าหกห้าแล้วก็ตรวจสอบเช็คเรียบร้อยนะ ประมาณนี้นะครับโอเค ก็เอาไว้เท่านี้นะครับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ